สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีสร้าง Workflow ที่ให้ User กดรับฟอร์มผ่าน Telegram แล้วพอกรอกเสร็จ ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือนกลับไปที่ Telegram ของ User คนนั้นโดยอัตโนมัติ ปัญหาที่ต้องแก้ ก่อนจะเริ่มเรามาทำความเข้าใจปัญหากันก่อนครับ ปกติถ้าเราอยากส่งข้อความไป Telegram เราต้องมี Chat ID หรือ Group ID เสมอ ไม่งั้นส่งไม่ได้ แล้วถ้า User กรอกฟอร์มบนเว็บ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องส่งกลับไปหาใคร วิธีแก้คือ ตอนที่ User ขอฟอร์มผ่าน Telegram เราจะจับ Chat ID ของเขาไว้ แล้วแนบไปกับลิงก์ฟอร์มเป็น Query Parameter พอเขากรอกเสร็จ เราก็ดึง Chat ID จาก URL แล้วส่งข้อความกลับไปได้เลย โครงสร้าง Workflow เราจะแบ่งเป็น 2 Workflow ครับ Workflow แรก Telegram Form Bot รับข้อความจาก User ส่งลิงก์ฟอร์มกลับไป โดยแนบ Chat ID ไปด้วย Workflow 2 Form to Telegram Response รับข้อมูลจากฟอร์ม ดึง Chat ID จาก URL ส่งข้อความยืนยันกลับไป Telegram Workflow 1 Telegram Form Bot Node 1 Telegram Trigger Node แรกเป็น Telegram Trigger ครับ ตั้งค่า Trigger On เลือก Message Credentials เลือก Telegram Bot ที่สร้างไว้ โหนดนี้จะทำงานทุกครั้งที่มีคนส่งข้อความมาหาบอทของเรา แล้วจะได้ข้อมูลสำคัญคือ message.chat.id ซึ่งก็คือ Chat ID ของ User คนนั้น โหนด 2 Send Form Link โหนด 2 เป็น Telegram Node สำหรับส่งข้อความกลับ ตั้งค่า Resource เลือก Message Operation เลือก Send Message Chat ID ใส่ expression replica.json.message.chat.id Text ใส่ข้อความพร้อม link form ส่วนสำคัญคือ link form ครับ ต้องแนบ Chat ID เป็น Query Parameter แบบนี้ https://n8n.com/form/feedbackform/chat id เท่ากับ replica.json.message.chat.id ตรงนี้แหละครับคือ trick สำคัญ เราส่ง Chat ID ไปกับ URL เพื่อให้ฟอร์มรู้ว่าต้องส่งกลับหาใคร Workflow 2 Form to Telegram Response Node 1 Form Trigger โหนดแรกเป็น n8n Form Trigger ครับ ตั้งค่า Form Path ตั้งชื่อ Path เช่น Feedback Form Form Title หัวข้อ Form Form Elements เพิ่ม field ที่ต้องการ เช่น ชื่อ อีเมล ข้อความ เมื่อมีคนกรอกฟอร์ม ข้อมูลจะถูกส่งมาที่โหนดนี้ รวมถึง Query Parameter ที่แนบมากับ URL ด้วย โหนด 2 Map Form Data โหนด 2 เป็น Set Node สำหรับจัดการข้อมูล ตั้งค่า Chat ID ดึงจาก replica.json.form query parameters.chat id Name ดึงจาก field ชื่อในฟอร์ม Email ดึงจาก field Email Message ดึงจาก field ข้อความ ตรง form query parameters chat id นี่แหละครับ คือการดึง Chat ID ที่เราแนบมากับ URL ตอนแรก Node 3 Send to Telegram Node 3 เป็น Telegram Node สำหรับส่งข้อความกลับ ตั้งค่า Resource เลือก Message Operation เลือก Send Message Chat ID ใส่ replica.json.chatID ที่ map ไว้จากโหนดก่อนหน้า Text ข้อความยืนยันพร้อมข้อมูลที่ User กรอกไป Parse Mode HTML ถ้าอยากจัด format ทดสอบ Workflow จริง โอเคครับ ตอนนี้เรามาลองทดสอบกันจริง ๆ ผม activate ทั้ง 2 workflow ไว้แล้ว ตอนนี้ผมจะเปิด Telegram ขึ้นมา แล้วลองส่งข้อความไปหาบอทของเรา ส่งข้อความไปหาบอท ผมจะพิมพ์อะไรก็ได้ครับ ลองพิมพ์ 55 แล้วกด send เห็นไหมครับ บอทตอบกลับมาทันที มีข้อความบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วก็มีลิงก์ฟอร์มให้เรากด สังเกตที่ URL นะครับ จะเห็นว่ามี Chat ID ต่อท้ายอยู่ ตรงนี้แหละครับคือ Chat ID ของเราที่ระบบแนบไปให้อัตโนมัติ กรอกฟอร์ม ผมกดเข้าลิงก์เลยนะครับ ตอนนี้เปิดฟอร์มขึ้นมาแล้ว มี 3 ช่องให้กรอก ช่องแรกชื่อผมกรอกปีเตอร์ปาร์เกอร์ ช่องที่ 2 อีเมล ผมกรอก spiderman@spiderman.com ช่องที่ 3 ข้อความ ผมกรอกผมเป็น Spiderman เพื่อนบ้านที่แสนดี โอเคครับ กรอกครบแล้วกด submit เลย ได้รับข้อความยืนยัน กลับมาดูที่ Telegram ครับ มาแล้วครับ มีข้อความส่งกลับมาเลย เขียนว่าขอบคุณที่กรอกฟอร์ม แล้วก็แสดงข้อมูลที่เรากรอกไปทั้งหมด ชื่อ Peter Parker อีเมล spiderman@spiderman.com และข้อความที่เราพิมพ์ไป ทั้งหมดนี้ทำงานอัตโนมัติเลยครับ ตั้งแต่ส่งข้อความไปหาบอทจนถึงกรอกฟอร์ม แล้วได้รับการยืนยันกลับมา สรุป flow ทั้งหมดนะครับ 1. User ส่งข้อความมาหาบอท 2. บอทส่งลิงก์ฟอร์มกลับไป โดยแนบ Chat ID 3. User กดลิงก์แล้วกรอกฟอร์ม 4. ระบบรับข้อมูลแล้วดึง Chat ID จาก URL 5. ส่งข้อความยืนยันกลับไป Telegram ของ User แค่ 5 Nodes รวม 2 Workflow ก็ทำระบบฟอร์มที่ตอบกลับผ่าน Telegram ได้แล้วครับ จบแล้วครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ